จะมา รีวิวประกอบรถจักรยานรุ่น 612 นะคะ รุ่นนี้มาใหม่นะคะ ก็จะเริ่มที่ล้อหลัง อุปกรณ์เราก็จะมีเนี่ยนะคะ นี่ ล้อหลังของเราเราจะมีตัวเหล็กนี้ ให้แยกเข้าไปนะคะ ดูด้านล้อ ที่มีนูนๆนี่คืออยู่ข้างในนะคะ แยกเข้าไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ มันจะมีตัวล็อกที่ตัวรถเลยนะคะ แยกเข้าไปแล้วมันจะดังกึกก็คือว่านี่อยู่แล้วนะคะ นี่คือวิธีใส่ล้อหลัง แล้วก็ล้อหน้าของเราก็ ใส่บงโกนใส่น็อตสองตัวนี้นะคะ ใส่ให้มันเข้ากัน นี่ แล้วก็ใส่น็อต พอใส่เสร็จแล้วใช่ปะคะ เราก็ใส่ตัวรถเลยนะคะ คอ นี่ใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ปิดด้วยตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็ใส่ตะกร้าหน้าเลยนะคะ นี่มันก็จะพอดี แล้วก็แฮนด์ ตัวนี้นะคะ ให้ใส่ลงไปเลย มันจะมีเหล็กนะคะ แล้วเราก็หมุนตัวสีแดงนะคะ เพื่อล็อกมัน ก็แน่นแล้วนะคะ นี่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาที่เหยียบเท้าเนี่ยนะคะ ออกให้เป็นกลางให้เป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีตัวน็อตให้ไขออกมา แล้วก็ให้ใส่รู แล้วก็ใส่น็อตอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะ
ต้องใส่เบาะก่อน
เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้นะคะ ตัวกันตกเหล็ก ให้เสียบเข้าไป เลย แล้วก็จะมีน็อตยาวๆนี่นะคะ เสียบเข้าไปเลย ให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตัวสีดำนี่นะคะ ตัว
มันจะต้องใส่อันนี้
บังคับ นี่นะคะ ให้ใส่พลาสติกลงไปก่อน แล้วก็ใส่ใต้ล่างนี้นะคะ ใส่รูใต้ล่างนี้
อืม กดลงมา
กดลงเลย มือนะ พอเราใส่ตัวเหล็กดำเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เราใส่ ด้ามบังคับเลยนะคะ ก็จะมีรูตรงคอนะคะหน่อยหนึ่งตรงนี้นะคะ ให้เกี่ยวไปเลยค่ะ จะเกี่ยวคว่ำหน้าหรือหงายก็ได้นะคะตัวเนี้ย แล้วก็ไขน็อต คลายน็อตออกมา แล้วน็อตตัวล่างนี่ก็ไขออกมาเลยค่ะ เพราะว่า เราจะใส่รูนะคะมันจะมี3รูแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะว่าจะใส่รูไหนนะคะ สมมุติใส่รูนี้นะคะใส่เสร็จแล้วเราก็ใช้น็อตตัวนี้ปิดเหมือนเดิม นี่นะคะ ก็ได้แล้ว เสร็จเราก็ใส่ด้ามเข็น ตัวนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่เบาะนะคะมันจะมีน็อตอยู่เราก็ไขเอาน็อตตัวเมียออก แล้วเราก็เลือกระดับ ว่าจะให้ ถอยออกหรือว่าเข้านะคะมันปรับได้นะคะระดับ นี่แล้วก็ไขน็อตนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ใส่ที่กันตกนะคะ ด้านเนี้ยมันจะต้องอยู่ทางขวามือด้านสีแดงให้อยู่ซ้ายมือนะคะ ก็แย่ลงไปเลย นี่ อย่างนี้นะคะแล้วพอเสร็จแล้วให้ใส่ตัวนี้นะคะ เข้าไปข้างในเลย ทั้งสองด้าน อันนี้ก่อนก็ได้ค่ะเข้ามาเกี่ยวให้ล็อกกันก่อน แล้วก็นี่แล้วตัวนี้นะคะให้ล็อกตรงรูนี้ค่ะ กันน้องตกนะคะ เนี่ยล้างไว้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ ไปข้างด้านบน แล้วเราก็ไขน็อตนะคะ นี่ใส่ตัวนี้แล้วเราก็ไขน็อตเลยทีเดียว ใส่ตัวนี้ก่อนนะคะวิธีใส่ถ่านนะคะรถจักรยาน3ล้อ612นะคะ นี่นะคะให้ลูกค้าถอดน็อต2ตัวตรงสีดำนะคะตรงนี้ไม่ต้องถอดนะคะ4ตัวนี้ให้ถอดสีดำ2ตัวแล้วก็เปิดออกแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ใส่ ค่ะ